กินกาแฟก่อน นี่ก็เรากินข้าวเมื่อกี้กินข้าวกะเพราไม่ได้ถ่ายนะครับ แล้วก็เดินมา เดินมาตามทางเนี้ยครับ เพื่อที่จะขึ้นไปที่ ตรงโน้นคือบริเวณวัดแล้วก็มาเจอ ร้านกาแฟสดนะครับ นี่กาแฟแสนสุขข้าวซอยนะครับ เราก็สั่งไปแล้วครับลาเต้เย็น คนละแก้วนะครับ เมื่อกี้ก็ ไปกินข้าวกะเพรากะเพราไข่ดาวนะครับ กะเพราหมูกรอบไข่ดาว ก็จานละแปดสิบบาทก็ถือว่า อ่าเป็นราคานักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าเขาต้องขน ขึ้นดอยขึ้นอะไรมาทำให้เรากินนะครับ หลังจากที่เรา กินกาแฟเสร็จนะครับแล้วก็เดินขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะ ขึ้นไปไหว้ องค์พระธาตุนะครับ
ดูได้ถามได้เลยค่ะ
ก็มีสินค้า มีสินค้าจำหน่าย นะครับ ของที่ระลึกนะครับ ว้าว โอ้ยรถบัสก็ขึ้นมาได้ สุดยอดเลย อุ้ยชันเอาเรื่อง มีรถ บัสอย่างนี้ขึ้นมาได้ด้วยนะครับ โอ้ยสุดยอดเลย โอ้โหเสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย
กำลังลงขึ้นละลางตรงนี้ค่ะ ก็รางไฟฟ้าลูกยี่สิบไปกลับ
นี่เนาะ
ซื้อระฆังมงคลไป
อ๋อนี่ รถรางตรงนี้นะครับ นี่ น่าจะเป็นทัวร์จีนนะครับนี่ เขา เอารถใหญ่ขึ้นมาได้อย่างนี้เลยนะครับ อืม โอ้โห ตู้ เอ ที เอ็ม เพียบเลยพี่น้องเลย มีแต่มีเงินให้กด งานเลยพี่น้องเลย
Andiamo su funicolare, andiamo giù con le scale.
Ma
Si può vedere
è quella, è quella sospesa,
sospesa
o è quella con la cremagliera?
O siamo noi che aspettiamo? Saremo noi che aspettiamo loro.
เขารับเฉพาะเงินสดนะครับ
Ma andiamo con le scale, no? Vi aspettiamo noi su.
Vi aspettiamo noi e la parolona.
Vediamo. Vai, vai, vai.
Vedi,
Io pensavo che era...
ไปอยู่
Lì e salite. Tanto se vi perdete le troviamo.
Angelo, chiavi di casa e cercate la chiave che va a piedi, eh.
Io se ho dubbi chiamo.
Vai.
A mille, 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 milleduecento scalini dimenticati.
Ma questo penso che stavano qui senza far cazzo, invece stanno andati.
Noi qua. Siamo mica un botte bianche, così che ci sono quelle
No, vabbè, quelli
quelle sono perfetti
quelli freschi qua.
Ci siete?
Gli elefanti. Mamma mia.
Qui dove andiamo? In terrazzo? Sul terrazzo?
No, sulla lì.
Poi cosa c'era?
Eh?
Panorama e basta.
Sì, ma il tempio non lo so, il tempio blu e bianco sì. Non sai niente, ma no. Tutto sistemato, pensavo che.
Questi veramente devono ringraziare il turismo se sono
Sì,
sono riusciti a tirare fuori la testa. Eh?
Questa è laggiù?
Vuole vengo? Eccolo là. Eccolo là.
E dovremmo andare là con loro.
Ah, beh, pure voi, è vero, dobbiamo stare tutti insieme. No, c'hai ragione, stiamo tutti in gruppo. Sono tutti a paio.
물어봐야 돼. 뭐냐, 원인이.
I don't think we're gonna get on.
C'è Marco, c'è a posto. Ok.
Marco non c'è.
Eh? Un po' avanti. Non c'è.
Veramente qua, qui?
No, no, uguale, è giusto perché
ครับ
su.
ถ่ายอยู่ใช่ไหม
Oh, qualcuno ha fatto manco una foto.
No. È una, cre- è una cremagliera.
Sta tirando su,
No, cioè i cavi.
Sì, a mano, eh.
Io ci metterei
นี่ก็อยู่ในลิฟต์อยู่นะครับ
Fanno
กำลังขึ้นไปอยู่
Perché io credo a tutto, eh.
No, il problema è che quando si stanca lascia la presa.
Vedi,
ขึ้นสู่พระธาตุดอยสุเทพนะครับ
È un pezzo di legno.
Ma vedi la Patrizia qui davanti.
Il tornitore c'è da modificare.
Tu vedi bene da lì, eh?
Sì, vedo tutto il panorama.
Eh.
Ci stanno i monaci.
จากปล่องลิฟต์แล้วนะครับ ที่แรกนึกว่าจะเป็นรถรางเนาะเป็นลิฟต์นะครับ เป็นลิฟต์ดึงขึ้นในทางเฉียงๆนะครับ สะอาดสะอาดมาก
Guarda quanti sono.
Che sono, eh, così? Io? La sopra
ฟังรู้เรื่องไหมครับฝรั่งคุยกันเมื่อกี้ฮะ
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
เดี๋ยวขึ้นไม่เป็นไรเราขึ้นมาชมวิวกัน นี่เห็นไหม สีทองทองอยู่นั่นนะที่เราที่เราจะไปไหว้
โอ้
Questo è il tempio
จะเป็นจุดชมวิว ตรงนี้นะครับ โอ้เป็นไม้สักไม้อะไร ไม้แกะสลัก นี่คือ วิวเมืองเชียงใหม่นะครับ จังหวัดเชียงใหม่ นี่ เราขับรถไต่ขึ้นมาตามนี้นะครับ ป๊าดเราขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย นั่นไงองค์พระธาตุ อลังการมาก สีทองเหลืองอาราม
ผมอยากบอกว่าผมกลัวความ ผมอยากบอกว่า
เห็นไหม นี่จะมีคนเอาเหรียญ อ่าของชาติต่างๆมาวางไว้นะครับ เมื่อกี้เจอเหรียญ อ่าเกาหลีนี่ก็จะเป็นเหรียญของไทยนี่ ทำให้เสีย อะไรนะ เป็นความเชื่อ ความเชื่อ ก็จะเป็นภาพแกะสลักไม้ สวยงาม มีแต่อันสวยๆพี่น้อง นี่ เนี่ยภาพแกะ ภาพแกะสลักนูนต่ำนูนสูงอะไรผมก็ไม่ค่อยมีความรู้นะครับ แต่ว่าสวยงามมาก นี่เป็นบริเวณทางเข้านะครับ แต่ว่าเรายังไม่เข้า นี่เขาห้ามสูบบุหรี่ห้ามทิ้งขยะห้าม ห้ามใส่สายเดี่ยวนะครับ ห้ามใส่สายเดี่ยว ห้ามบ้วนน้ำลาย ห้ามใช้เสียงนะครับ ห้ามกางเกงขาสั้น ถอดรองเท้า อ๋อก็เอาดอกไม้ขึ้นไปไหว้ตรงนู้นได้ด้วย ก็ยังเดินเข้าไปพี่น้อง นี่
Yeah, sure. Thank you.
Je connais pas trop.
นะครับ ก็จะมีความเวียนเทียนนะครับ ก็ให้ชม ความสวยงามของ องค์พระธาตุนะครับตรงนี้นะครับ เมื่อกี้เราก็ได้เดินนะ
Ừ, mấy bạn đã cảm ơn hay là khám thì đây bây giờ là đi cái là.
Bê bánh trộn hai đây.
เดี๋ยวพามาชมด้านข้างนิดนึงนะครับด้านข้างนี้ตรงนี้นะครับ ก็เป็นองค์พระพุทธรูปตรงนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้นะครับพา มากราบนมัสการ องค์พระธาตุดอยสุเทพนะครับ นี่ก็ เราก็จะลงแล้วนะครับ
And you can wish for happiness.